สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรนภาพยากรณ์เพื่อตื่นรู้นะคะ ช่องที่จะพาคุณเรียนรู้พลังงานดวงดาวและเคล็ดลับการเสริมพลังงานดวงที่นำไปใช้ได้จริงค่ะ วันนี้เราจะมาคุยถึงดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีที่พิเศษมากค่ะ เพราะว่ามีดวงดาวสำคัญสำคัญสามดวง ซึ่งเป็นดาวตรีเทพได้แก่ราหูพฤหัสและเสาร์จะมีการโยกย้ายราศีถึง หก ครั้งด้วยกัน ซึ่งการโยกย้ายในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีพลังงานสำคัญสำคัญที่ส่งผลต่อโลกดวงชะตาประเทศไทยและโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษอย่างเราด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดการโยกย้ายในแต่ละวันเรามาทำความรู้จักความหมายของดาวทั้งสามดวงนี้ก่อนนะคะว่า ให้เข้าใจพลังงานของดวงดาวว่าจะส่งผลต่อชีวิตเราแบบลึกซึ้งยังไงค่ะ อันแรกเลยราหู ราหูเราอาจจะไม่ได้เรียกว่าดาวราหูนะคะ ราหูเนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์ของพลังงานที่เกี่ยวข้องกับความหลงใหล ความทะเยอทะยาน และความท้าทายค่ะ เป็น เป็น อ่า เป็นพลังงานที่ช่วยกระตุ้นให้เราออกจากคอมฟอร์ตโซน หรือเพื่อกล้าคิดกล้าทำสิ่งใหม่ๆ และคว้าโอกาสที่อาจจะไม่เคยทำมาก่อน ทำแบบทำได้นะคะ แล้วก็ในอีกด้านหนึ่งก็คือราหูอาจจะหมายถึงความลุ่มหลง หรือการใช้เงินที่เกินพอดี ถ้าเราไม่ระวังค่ะ ดาวดวงที่สองก็คือดาวพฤหัส พฤหัสเนี่ยเป็นดาวแห่งปัญญา ปัญญาญาณ โอกาส และความสำเร็จค่ะ เป็นตัวแทนของความสมดุลและการเติบโตในทุกด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา การงาน และความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคง เพราะว่าพฤหัสเนี่ยก็ถือว่ามีความปรับองค์ความรู้นะคะ อย่างไรก็ตามหากหากดาวพฤหัสเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี อาจจะทำให้เกิดความลังเลหรือเสียโอกาสได้ค่ะ แล้วดวงสุดท้ายคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นกลุ่มดาวบาปเคราะห์นะคะ เป็นดาวแห่งความมั่นคง และเป็น ดาวที่จะให้บทเรียนชีวิตอย่างดีเลย เป็นพลังงานที่จะช่วยให้เราสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งในชีวิต แล้วก็มาพร้อมกับความท้าทายและความรับผิดชอบที่มากขึ้น ดาวเสาร์สอนให้เราเนี่ยต้องเป็นคนมีระเบียบวินัย มีความอดทน และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคค่ะ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกหนักหน่วงหรือติดขัดในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตก็ได้เช่นกัน คราวนี้เรามาดูนะคะว่าในช่วงดาวทั้งการโยกย้ายของดวงดาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยโยกย้ายในช่วงเวลาไหน แล้วก็มีข้อดีและควรระวังยังไงสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ดาวดวงแรกเลย ดวงแรกเลยก็คือราหู ราหู ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราหูย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ ส่งผลให้ชาวเมษมีโอกาสทางการเงินและเรื่องของโชคลาภที่เด่นชัดค่ะ ด้านดีนะคะ เป็นจังหวะดี จังหวะที่ดีในการเรียนรู้ธุรกิจใหม่ๆ การลงทุนหรือการเสี่ยงโชค แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังนะคะ เพราะว่า ปัญหาเกี่ยวกับบริวารหรือ การใช้จ่ายเกินตัวก็จะมีมาเช่นกันนะคะ แล้วก็ดาวต่อมาคือพฤหัส พฤหัสเขาจะมีคือการย้ายเนี่ย สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนเรือนสหัชชะ จะช่วยส่งเสริมพลังงานในเรื่องการสร้างเครือข่าย การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและโอกาสการงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ข้อดีช่วงนี้เหมาะกับการทำงานที่เป็นทีม การแบ่งปันผลประโยชน์ให้ชัดเจนนะคะ แต่ข้อควรระวังนะคะ อย่ายึดตัวเองเป็นใหญ่ อย่าวันแมนโชว์จนเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ค่ะ เพราะนั้นต้องรู้จักการทำงานเป็นทีมนะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าว ดาวดวงสุดท้ายคือดาวเสาร์ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์เขาย้ายเข้าสู่เรือนวินาศ เป็นช่วงเวลาของการปลดปล่อยพลังงานที่มันหนักๆ หรือเริ่มมองหาทางออกใหม่ๆในชีวิตค่ะ ข้อดีก็คือชาวเมษบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกโล่งใจมากขึ้น และปัญหาหลายอย่างอาจจะคลี่คลายลงไป แต่ต้องก็ยังต้องระมัดระวังนะคะว่าเรื่องการงานโดยเฉพาะการโดนแทงข้างหลังเนี่ยในช่วงเนี้ยจะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะช่วงวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสเขาย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ ส่งผลดีต่อเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ และความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ข้อดีนะคะ เหมาะกับการลงทุนที่เป็นระยะยาวการสร้างรากฐานของครอบครัวการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ แต่ข้อควรระวังนะคะในเรื่องการแบ่งผันแบ่งผลประโยชน์ในธุรกิจของครอบครัวเนี่ยต้องแบ่งให้ชัดเจนแล้วก็คุยกันให้มากๆค่ะ ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์เข้าโคจรถอยกลับมาอยู่ร่วมกับราหูในเรือนลาภะ เป็นคู่พลังงานที่เสริมการเงินและอำนาจวาสนาค่ะ ด้านดีนะคะ ชาวเมษจะมีโอกาสสร้างชื่อเสียงและได้รับผลประโยชน์จากการร่วมงานกับผู้อื่น แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและการลงทุนที่เสี่ยงมากจนเกินไป วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสนะคะ เดินถอยหลังกลับเข้าสู่เรือนสหัชชะ ทำให้มีโอกาสได้เคลียร์งานเก่าๆ และกลับไปติดต่อคนที่เคยช่วยเหลือเราในอดีตมาก่อน ข้อดีก็เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการปรับความสัมพันธ์ และก็เคลียร์งานที่ค้างๆเอาไว้นะคะ ข้อควรระวังนะคะ ระวังการพึ่งพาคนอื่นมากจนเกินไปจนขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ เป็นช่วงเวลาสำคัญพลังงานสำคัญที่มีดาวมีการเคลื่อนย้ายถึง หก ครั้งด้วยกันนะคะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษควรทำเป็นประจำเลย ถ้ามีเวลาก็คืออยากให้ทำ ก็คือเสริมในเรื่องของพลังงานดีๆ เพื่อเพื่อดึงดูดพลังงานนะคะ ก็คือเช่นการทำบุญกับพวกอสังหาการสร้างวัดโรงเรียน โรงเรียนหรือการสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะคะ การบริจาคอาหารสิ่งของให้ผู้ด้อยโอกาสเพื่อเสริมพลังงานบวกจากดาวจากราหูนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาอยากจะให้ฝึกนั่งสมาธิ ทำสมาธิใจเย็นๆใน ในช่วงวันสำคัญสำคัญของการย้ายโยกย้ายดวงดาวก็ได้ค่ะ และถ้าหากใครอยากจะเช็คพลังงานหรือปรึกษาช่วงดวงชะตาที่เป็นชะตาบนพื้นฐานชีวิต แล้วก็ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยอย่างแบบเจาะลึกก็สามารถติดต่อดูที่โปรไฟล์ได้นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาและเป็นเพื่อนเดินร่วมเดินทางทางด้านจิตวิญญาณไปด้วยกันค่ะ นี่คือคำพยากรณ์สั้นๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจพลังงานของดวงดาว และนำไปใช้เสริมชีวิตจริงได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพชรนภาพยากรณ์เพื่อตื่นรู้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ